โอ้โห ก็ จริงๆเป็น อี พี ที่ไม่อยากให้ทุกคนดูเลย
ทำไมครับ
เพราะน้องยังเด็กอยู่
ห่วงเหรอ
น้องเพิ่งจะไม่กี่ยี่สิบเอง ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยรอเก็บไว้ดีกว่ารอน้องแบบรอน้องโตกว่านี้อะไรแบบเนี้ย
ไม่แต่พ่อครูเขาอะสะดือแทบจะเริ่มต้นที่ตรงนี้แล้วอะ เสื้อคือแหวกลึก
คือกระดุมเม็ดแรกคืออยู่สะดือเลย
แล้วหลังๆเขาบอกว่าเสื้อไม่มีกระดุมด้วยซ้ำอันนี้แบบพี่ๆทางบ้านคิดว่ายังไงฮะ
ไม่แต่
ใช่ฮะ เกี่ยว
แต่พ่อครูเขาโตแล้วไงเขาโตแล้วฮะ
ใส่ยังไงก็ได้เนาะ
ฮะ
พ่อครูจะใส่ยังไงก็ได้หรอ
ใช่ใช่
คุณก็ห่วงเนื้อห่วงตัวบ้างเนื้อใส่ทะลุเชียว
แต่วันนี้ก็แบบมามิดชิดนะ
ได้วันนี้
เขาบอกว่าคนที่จะเป็นศิษย์เนี่ยต้องจิตบริสุทธิ์ ใช่เขาจิตบริสุทธิ์หรือเปล่า
แล้วเราติด เราติดบริสุทธิ์หรือเปล่า
น้องเขมจิตบริสุทธิ์แต่ว่าไม่รู้ว่าพ่อครูอ่ะเขาจิตบริสุทธิ์หรือเปล่า
อ่า
ก็อยากจะฝาก
ให้ชวนลุ้นเออชวนลุ้น
ชาวเน็ต
อี พี หน้าหน่อยว่าจะเป็นยังไงสนุกสนานแค่ไหน
ครับก็ ฝากนะครับเขมจิราต้องรอดเนาะ
ครับ
อี พี นี้มีพ่อครูที่แบบว่า เขาเรียกว่าเห็นมุมน่ารักของพ่อครูแล้วแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากขึ้น
ครับ
อี พี หน้ามีพระกระพงมาอีก
ปลากระพง
มีพี่พริมมาอีกนะครับมีพี่น้ำมนต์เนาะแล้วก็มีอีกหลายตัวแปรที่ทำให้เรื่องนี้มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆยังไงก็ฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ อี พี หกนะครับปีหน้าครับ